สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบสอง ตุลานะคะ เป็นการดูดวงความรักตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศี อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ในท้ายคลิปจะสรุปให้ให้สำหรับคนมีคู่ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือแล้วก็คนโสดนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยากให้เพื่อนๆฟังคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงก็พอนะคะ มาดูกันว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะ ไพ่ใบแรก Eight of Wands Prince of Swords Seven of Cups The Death Three of Cups The World Six of Cups The Justice The Mage ไพ่ใบสรุปได้ Five of Pentacles นะคะ ไพ่ใบแรก แปดไม้ ได้ไพ่ใบแรกเปิดมาเหมือนกับของชาวราศีพิจิกเลยนะคะ ขนาดสับหลายครั้งแล้วนะ อ่า เนื่องด้วยว่าตุลกับพิจิกก็เกิดราศีก็อยู่ใกล้ๆกันน่ะนะคะ อืม ดังนั้นไม่แปลกเลยว่าทำไมไพ่ถึงซ้ำบ้าง และซ้ำตำแหน่งเดียวกันด้วยนะนะคะแปดไม้มาบอกว่าอะไร มาบอกว่าในช่วงนี้เรื่องราวบางอย่างมันกำลังชีวิตของคุณเนี่ยมันกำลังมีเรื่องอะไรที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ หากรู้สึกว่ามันแย่นะคะ ในช่วงเดือนเมษามีปัญหาอะไรต่างๆมากมายที่มันอาจจะไม่ค่อยสบายอกสบายใจ ในช่วงเดือนพฤษภาเนี้ยนะคะ ก็เย็นอกเย็นใจได้ขึ้นบ้าง หาย หายใจหายคอได้บ้าง แล้วก็สิ่งต่างๆก็กำลังจะเปลี่ยนเป็นดีขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์อะไรต่างๆ ก็จะดีขึ้นตามในเรื่องทุกๆเรื่องรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ การได้พบเจอใครอาจจะมีเพื่อนใหม่ มิตรภาพใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว มี Prince of Swords เข้ามา บางท่านอาจจะได้พูดคุยกับชาวธาตุลม ตุลอาจจะคุยกับธาตุลมด้วยกันเองก็ได้นะคะ เมถุนตุลกุม อาจจะได้พบเจอกับหนุ่มๆ ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา เป็นคนที่จริงใจพอสมควรเลยทีเดียวแล้ว สิ่งที่จะให้ระวังก็คือให้ระมัดระวังเรื่องบางครั้งการเอาแต่ใจของตัวเองเป็น อ่า การเอาแต่ใจตัวเองจนเกินไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ชาวราศีตุลเองก็อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคบ คนที่คุณกำลังคุยก็ได้นะคะ เนื่องจากว่า ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นธาตุลมนะคะ แล้วก็เป็นซับซ้อนเนี่ยก็เป็นธาตุลมเช่นเดียวกัน อาจจะไม่ใช่ตุลนะ อาจจะเป็น เมถุนและกุมก็ได้นะคะ ซึ่งเข้ามาในช่วงเวลาเนี้ยนะ ก็ลองพูดคุยดูก็ได้ คุณอาจจะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆเนี่ย ซึ่งอาจเป็นชาวราศีเดียวกันในประมาณนั้นนะคะ มี Seven of Cups เข้ามา มีตัวเลือกมากมายมากกว่าหนึ่งคน ในช่วงนี้ลองสังเกตตัวเองดูนะ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่ค่อนข้างเสน่ห์แรง แล้วก็ อ่า อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ ที่มีคนอยากจะเข้ามาทำความรู้จัก นะคะ ลองสังเกตตัวเองดูในช่วงนี้เรียกว่า มีการพัฒนาตัวเองขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจนคนรอบๆข้างก็อยากจะเข้ามาใกล้ชิด อยากเข้ามาพูดมาคุยมาทำความรู้จัก นะคะ มี The Death เข้ามา มี The Death เนี่ย The Death อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกก็ได้ นะคะ อาจจะมีการจบปัญหาอะไรกันบางเรื่องที่คาราคาซังมานานนะคะ ถ้า อ่า แล้วก็มันมีเรื่องราวของการที่บางครั้ง บางท่านนะ ต้องบอก ต้องบอกว่าบางท่านอาจจะ เพิ่งเลิก เลิกลากับคนเก่าๆไป เลิกลาในที่นี้เพื่ออะไร เพราะว่าบาง บางท่านอาจจะไม่คลิกกัน บางคนเพิ่งคุยกัน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ อ่า ผ่านไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลิกลากันไป เพื่ออะไร เพื่อเริ่มต้นกับคนใหม่ๆนะคะ The Death คือการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่กว่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มันมี Three of Cups เข้ามานะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆ คุณอาจจะได้ไปพบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ มีโอกาสได้ ร่วมฉลองกันในงานต่างๆ อาจจะไปปาร์ตี้ของเพื่อนไปงานสมาคมสังสรรค์อะไรต่างๆ มี ข่าวดีนะคะ บางท่านก็ได้ไปร่วมงาน งานแต่งเพื่อน งาน ทำบุญบ้านใหม่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็งานสังสรรค์งานที่ พบเจอกับผู้คนมากมาย อาจจะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆนะที่แห่งนั้นก็ได้นะคะ Three of Cups แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันมี The Universe หรือ The World นะคะ The World เนี่ยมีโอกาสที่พบเจอกับใครสักคนในโลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ หรือว่าเขาคนนั้นเนี่ย อาจจะเป็นลูกครึ่ง อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางท่องเที่ยว นะคะ หรือไปทำงานนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจบกับคนเก่าๆไปนะคะ แล้วก็ได้พบเจอกับคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกันเลยทีเดียวนะคะ มี Six of Cups เข้ามา Six of Cups หนึ่งอาจจะเป็นคนเก่าๆ นั่นแหละที่กลับมาใหม่ สอง อาจจะเป็นรักต่างวัย สาม อาจจะเป็นคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้วเขากลับมาง้อขอคืนดีนะคะ ถ้ายังรักกันอยู่ก็ให้โอกาสให้อภัยนะคะ มี The Justice เข้ามา The Justice เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุล เรียกว่าในเดือนนี้นะ เดือนพฤษภาคมต้นเดือนเนี้ย สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไป อย่างมากเลยลองสังเกตชีวิตตัวเองดูนะ มันจะพัฒนาขึ้นนะคะ แล้วก็ใดๆที่คุณรู้สึกว่าความรักของคุณที่มันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรม หรือว่าบางท่าน ความรักบางคู่อยู่กันบน ตอนนี้มีปัญหากันเรื่องกฎหมาย มีปัญหากันเกี่ยวกับการฟ้องการอะไรเงี้ย ไพ่ Justice บอกว่าอะไร Justice บอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ แล้วก็หากว่าตอนนี้มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายใดๆ คุณจะได้พบเจอกับทนายความ คุณจะได้รับการตัดสินจาก คนที่เป็นหัวหน้าศาลอะไรแบบนี้นะคะ ได้รับความถูกต้อง ได้รับ เรียกว่ามันจะแฟร์แฟร์สำหรับคุณ มันจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบว่างั้นเถอะนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะเป็นไปแนวทางที่ว่าหากถ้ามันผิดกับใคร คุณก็ไม่เอานะ Justice เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างยึดหลักความถูกต้องยุติธรรม แล้วก็ไพ่ก็มาเตือนอีกในหนึ่งไพ่ก็มาเตือนคุณว่าใดๆถ้ามันไม่ยุติธรรมให้คุณยึดหลักความถูกต้องนะคะ เหมือนกับไพ่ใบนี้ซึ่งเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุลเองนะคะ มี The Mage มี The Mage เอ่อ The Mage เข้ามาหรือ The Magician นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดี คนเก่งๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะถ้าคุณกำลังมองหานะ คนที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายใดๆก็ตาม คุณกำลังมองหาทนายเก่งๆ หรืออาจจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับพนักงานที่จะเดินเรื่องอะไรให้คุณแบบนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่ช่วยเหลือคุณได้ให้คำปรึกษาคุณดีอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เขาคนนั้นถ้าสมมติว่าเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ได้มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับกฎหมายก็ตามนะคะ อีกนัยหนึ่งก็หมายความว่าคนคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตของคุณหรือคนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้ คุณค่อนข้างอืมมีมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ เป็นผู้บริหารระดับสูงอะไรเงี้ย เป็นหัวหน้า เป็นระดับหัวหน้าแนวหน้าเลยนะคะ ซี อี โอ ได้หมดอะนะคะ หรือจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ แล้วก็เขาคนนี้เป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ กลับกัน กลับกันอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคุย หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ในตอนนี้คุณเป็นคนที่สามารถจัดการกับเรื่องราวหลายๆเรื่องได้ ดังนั้น The Magician เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มาก แล้วมาบวกกับเจ็ด เจ็ดถ้วยเนี่ยนะคะ บอกว่าช่วงนี้มีคนพยอยากจะเข้ามาคุยมา มาทำความรู้จักกับคุณเยอะนะ นะคะ แล้วก็มี The Justice เข้ามานะคะ คุณค่อนข้างให้ความสัมพันธ์กับความถูกต้องนะคะ เรียกว่าความรักมันต้องเป็นไปตามสเต็ป คือเรียกว่าไม่ไม่ใช่ว่าชิงสุกก่อนหามอะไรแบบนั้นนะนะ เรียกว่าเออต้องมีการพาไปพบเจอครอบครัวอะไรแบบเนี้ย ไพ่ใบสรุปได้ Five of Pentacles ห้าเหรียญ ห้าเหรียญในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีแฟนก็ตาม หรือว่าเป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือก็ตามนะคะ ห้าเหรียญมาบอกว่าอะไรในช่วงนี้คงจะต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะ เพราะว่ายังไงเอ่ย หนึ่งเลยบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านเรื่องราวของการจบปัญหานะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจเลือกใครนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเลิกรา แต่ว่าบางท่านที่คบกันมานานแล้วก็อาจจะมีปัจจัยบางอย่างที่อาจจะยังไม่ทำให้คุณกับแฟนว่ามาพบเจอกันได้ในช่วงนี้ เรียกว่าบางท่านอาจจะต้องกักตัวหรือรักษาตัวอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นไข้หวัดธรรมดา หรืออาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากมายก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย ห้าเหรียญเนี่ย อีกในหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการที่เหงาอ่ะ มันมีความเหงา มีความว้าเหว่ มีความโดดเดี่ยว ต้องการใครสักคนมาเป็นเพื่อนคุย มาเป็นที่ปรึกษานะคะ ในช่วงนี้บางท่านอย่างที่บอกว่าเพิ่งจบปัญหากับคนเก่าๆ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับคนใหม่ๆ ส่วนคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ฟัง ฟังแล้วใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อย่าเอาไปยึดติดนะคะ ว่ามันมี The Death แล้วจะต้องเลิก จะต้องอะไร ไม่ใช่ มันเป็นการจบความสัมพันธ์ เอ่อ มันไม่ ไม่ ไม่จำเป็นว่าต้องอย่างนั้น มันก็เป็นแค่ปัญหาบางเรื่องที่มันได้รับการเคลียร์ อ่า อย่างเช่นว่าเราเคยมีปัญหาถกเถียงกันในเรื่องบางเรื่องกับแฟนของคุณนะคะ The Death มันก็อาจจะเป็นเรื่องบางเรื่องที่ได้ถูกจัดการ แล้วเคลียร์ใจกันอะไรแค่นั้นน่ะนะคะ เออ แล้วก็ห้าเหรียญมาบอกอะไรได้อีกบ้าง ในช่วงนี้พึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ย คนอื่นไม่ใช่เขาจะไม่มีน้ำใจกับเรา คนอื่นเขาอาจจะมีปัญหาของเขาแล้วอยู่แล้วก็ได้ ซึ่งต่างคนต่างในช่วงนี้ต่างอาจจะปัญหาจิปาถะนะที่อยู่รุมล้อมตัวคุณนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันทำให้เราอาจจะทำให้เราแย่ไปกว่านั้นก็คืออารมณ์ความเจ้าอารมณ์ ยิ่งถ้าสมมุติว่าเป็นชาวธาตุลมก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา เพราะว่าเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดหัวใจได้นะคะ ด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดให้ใครเจ็บปวดนะคะ แต่ว่าบางทีมันพลั้ง พลั้งเผลอพลั้งปากออกไป อะไรแบบนั้น ได้ไพ่ส่วนใหญ่ค่อนข้างดี มี The Justice มี The Universe หรือ The World นะคะ แล้วก็มี The Magician ได้พบเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีคนมาถูกอกถูกใจ อยากจะมาทำมาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มี Six of Cups เนี่ยที่มาบอกว่า มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนเก่าๆนะคะ ก็ลองให้โอกาสตัวเองดูว่าเออยังรักเขาอยู่หรือเปล่า คุณแต่คุณก็ยึดหลักความถูกต้องนะ ว่ามันจะต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนที่สำหรับคนโสดสนิทนะคนโสดสนิทก็เช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนเก่าๆอาจจะเป็นเพื่อนเก่า หรือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้กลับบ้านในช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนเก่าๆแบบใน คนที่สมัยก่อนเคยเล่นกันวิ่งเล่นกันในสมัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยได้พบเจอได้พูดคุยแต่การที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มันก็เป็น เคมีของคนสองคนว่าจะ ไปด้วยกันได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าแต่ละคนดวงไม่เหมือนกันนะคะการ การเกิด การตกฟากอะไรก็ไม่เหมือนกันนะคะ จะให้ทุกๆคู่สมหวังกันไปหลายๆปีมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ ควรจะรักษาถ้าได้พบเจอนะ ถ้ามีโอกาสได้พบเจอกับคนเก่าๆส่วนคนที่โสดสนิทเนี่ยก็มีมีโอกาสได้พบเจอกับรักต่างวัยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแฟนเก่ากลับมาง้อขอคืนดีนะคะ หน้าไพ่สามารถตีความได้หลากหลายดังนั้นก็จะอ่านให้มัน กระจายกระจายไปได้ อ่านตีความแตกไปให้มันได้เยอะๆนะคะเพราะว่า ความหมายหน้าไพ่เนี่ยมันมากมาย นะคะเป็น หลายๆหน้ากระดาษเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไพ่ขยายให้ว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมให้กับคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงนะมีแต่ไพ่ดีๆ มีบ้างที่ The Death อาจจะทำให้เพื่อนๆคาใจแต่ว่า ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมดูได้ทั้งชายหญิงแล้วก็ แอล จี บี ที ดังนั้นมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนให้ดูแค่สถานการณ์ แนวโน้มว่าเออมันจะเป็นยังไงระวังอะไรได้เจอใครไหมอะไรเงี้ยพอ นะคะไม่ต้องเก็บเอาไปคิดไปเครียดดูแล้วปล่อยวาง นะคะ ต่อไปจะเปิดไพ่สรุปให้สำหรับคนมีคู่นะคะ การสับไพ่อาจจะมีเสียงดังบ้างขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ คุณมีคู่คุณได้ไพ่ The Emperor นะคะมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่ ตำแหน่งใหญ่อะมีแฟนที่เป็น คนเจ้ายศเจ้าอย่างเลยทีเดียวแบบ ข้าราชการทหารตำรวจหรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะ นะคะ ชาวต่างชาติก็ได้ ดีอะมี มี มีเรียกว่า อ่า คุ้ม ไม่ ไม่ใช่คุ้ม เรียกว่าคนมีคู่คุณได้ไพ่พระเอกแล้วก็นางเอกในเวลาเดียวกันนะ เรียกว่าคุณเป็นคู่พระคู่นาง เรียกว่าเป็นคู่แท้นะคะ ได้ไพ่คู่แท้เลยทีเดียว The Emperor แล้วก็ The Empress นะคะ อ่า สาวๆก็มีโอกาสที่ได้พบเจอกับคนที่เพียบพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ แล้วตัวคุณเองเป็นคนที่อยู่ในใจของเขานะคะ เป็นหญิงเดียวในใจคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูก็เรียกว่าคุณเนี่ยเขากำลังจะมาสู่ขอคุณแล้วนะ หรือว่าบางท่านนี่อาจจะพาไปพบเจอกับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มันมีอุปสรรคบางอย่างที่จะเข้ามาที่บอกว่าไม่มี The Death มีการจบปัญหาอะไรที่มันไม่เข้าใจกันมาก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสเคลียร์นะคะ เรียกว่ากว่าจะได้อยู่ด้วยกันนะ ก็ต้องผ่านปัญหาใหญ่ไปได้ก่อน แล้วเมื่อผ่านปัญหาใหญ่ไปได้นั้น จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันมีคุณค่าเพราะว่าอะไร การที่คนสองคนกว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ เรียกว่าผ่านอุปสรรคผ่านขวากหนามด้วยกัน มันก็จะทำให้มือของคุณเนี่ยมันจับกันแน่นขึ้นนะคะ The The Temperance นะคะ มาบอกว่าช่วงนี้อะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะ คุณต้องใจเย็นเพื่อที่ว่าจะจัด สามารถจะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้ เห็นไหมว่าผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ใต้น้ำตกอะ กำลังเล่นน้ำตกอยู่สบายใจนะไพ่มีความสบายใจ มีการเปลี่ยนแปลง มีการบางท่านอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานนะ อาจจะไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ หรืออาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ มีการเดินทางนะคะ มีการเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลงบ้าน มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ แล้วก็มี Two of Pentacles เข้ามานะ อย่างที่บอกนะ บางท่านอยู่ห่างไกลกับแฟนนะ บางท่านเนี่ยต้องมีแฟนอยู่คนละจังหวัด มีคนอยู่ มี มีแฟนอยู่คนละประเทศนะคะ เป็นรักต่าง ต่างถิ่นอะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่าง แต่ว่ามันก็จะดี อ่า มันมีไพ่ที่มีความหมายดีๆ สี่ไม้เนี่ยนะ มันมั่นคงขึ้น เป็นครอบครัว ความเป็นครอบครัวนะคะ Seven of Cups มาบอกว่าอะไร ความมีเสน่ห์ของคุณนะนะ นะ คุณมีเสน่ห์แรง ใครๆก็อยากจะทำความรู้จัก The Hermit เนี่ย ในช่วงนี้นะคะ คนที่มีความรัก ต่าง อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศ อาจจะเหงาๆหน่อยนะ The Hermit เนี่ยเป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารักนะ ช่วงนี้อาจจะ energy มันเหงาๆหน่อย แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนเก่าๆนะคะ อ่า แล้วก็มี Queen of Cups เข้ามานะคะ Queen of Cups ในช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีนะ เรื่องการมีลูกมีบุตรสำหรับคนที่แต่งงานกันมาได้สักพักหนึ่งแล้ว นะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ได้แต่งงานกันก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันในเร็วๆนี้มีข่าวดีนะ เนี่ย เห็นไหมว่ามันมีเค้กรูปเค้กแล้วก็มีคน ชูถ้วยฉลอง เรียกว่ามีข่าวดีในเร็วๆนี้แหละ ไม่อาจจะเป็นตัวคุณเองก็อาจจะเป็น ถ้าไม่ใช่งานของคุณเองก็อาจจะเป็นงานของคนรอบๆตัวคุณนะคะ แต่ก็ขอให้เป็นงานของเพื่อนๆนะคะ ขอให้มีข่าวดี นะคะ ก็จะประมาณนี้ก่อนสำหรับคนมีคู่มีโอกาสดีๆได้พบเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กัน ไปเป็นคู่แท้กันในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเปิดไพ่ให้สำหรับผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะ ว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมบ้าง ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือมีโอกาสมีโอกาสจะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนู เป็นหนุ่มๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าในช่วงนี้ สำหรับผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือที่ยัง ตัดสินใจเลือกใครไม่ได้ตอนนี้เสน่ห์แรงเหลือเกินมีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่เข้ามาทำความรู้จักกับคุณมีอัศวิน ธาตุดินเข้ามานะพฤษภกันละมังกร นะคะ เนี่ยมีอัศวินถ้วย เห็นไหมว่า มีคนมามอบความรักให้กับคุณ มีคนมาขายขนมจีบให้กับคุณแล้วก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าชอบแบบไหนนะคะ มีตัวเลือกมากกว่าสองคนเข้ามา อย่างน้อยสองคนน่ะนะคะ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีคอย อุปถัมภ์ค้ำชูคุณได้เลยทีเดียวนะคะ มีไพ่ซ้ำ The Empress ก็คือ คุณเป็นหญิงเดียวในดวงใจของเขานะ เขาอยากให้คุณเป็นภรรยาเขา เขาอยากให้คุณเป็น คนรักของเขาในอนาคตนะ สำหรับผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะ คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่าง ดีนะคะ แต่ว่าก็ต้องถามใจตัวเองดูว่า คนที่คุณชอบอะ คุณชอบใครนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เสน่ห์แรงมีคนเข้ามาให้เลือกมากมายนะคะ เนี่ย มันมี The Devil The Devil ก็คือบางครั้งนะคะ ให้ระวังเรื่องการที่บางครั้งเนี่ย มันมีตัวเลือกเยอะจนเราไม่สามารถที่จะเลือกใครได้ เราคุยกับทุกๆคนจนทำให้เราเนี่ย ดูเป็นคนที่เจ้าชู้ไปเลยอะนะ The Devil เนี่ย หรืออาจจะไม่ใช่ตัวคุณเองก็ได้นะ The Devil อาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้ที่เข้ามา คุณจะรู้สึกตอนช่วงนี้มันมี มี มีความเรียกว่าความหลงไหลอะไรกันเกิดขึ้นไง นะคะ เขาคนนั้นน่ะ อาจจะมาหลงไหลคุณ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะไป ตกหลุมรักใครอย่าง ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็ได้นะนะคะ ให้ระวังนิดเดียวแหละ The Devil ระวังไอ้เนี่ย เรื่องการที่บางครั้งไปผิดศีลธรรมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ไปเป็นกิ๊กคนอื่น คนอื่นมาเป็นกิ๊กเราอะไรเงี้ย นะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกๆคนก็ได้ เก้าถ้วยเนี่ยนะคะ เรียกว่า บางท่านอาจจะได้พบเจอกับหนุ่มที่ เป็นแฟนที่ยังไงอะ ถึงแม้ว่าจะคุยกับคุณแต่เขาก็ยังไม่ได้ทิ้งเพื่อนๆอะ เป็นคนติดเพื่อนไง ชอบปาร์ตี้ ชอบสังสรรค์นะ ชอบ พบเจอกับ คน เป็น เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี จึงมีคนมารุมล้อมอาจจะทำให้ดูเจ้าชู้ แต่เขาอาจจะไม่เจ้าชู้ก็ได้ แค่คุยเก่ง พูดเก่งอะไรเงี้ยนะคะ อ้าว มี Ace of Wands เข้ามา เรียกว่า แต่ยังไงอ่ะ คุณก็จะยึดความยุติธรรมอยู่เสมอนะ The Justice สิ่งที่คุณยึดหลักความถูกต้องจะนำพาคนดีๆมาให้คุณเห็นไหมว่าดวงตะวันน่ะ โผล่พ้นขอบฟ้าแล้ว สิ่งดีๆ ข่าวดี คนดีๆ รอคุณอยู่นะ นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณ ทำ ทำดีมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ ผลลัพธ์มันได้เกิดขึ้นแล้วใน ในช่วงเวลานี้นะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภานะคะ ดวงตะวันกำลังส่องแสงรอคุณอยู่นะคะ แปดถ้วย ขอให้คุณบางท่านเนี่ยบางมันมีเรื่องบางเรื่องที่ อย่างที่บอกว่าบางท่านจบกับคนเก่าๆ เพื่อเริ่มต้นกับคนใหม่ๆมาเนี่ย สิ่งที่จะเตือนคือ คืออะไร คือการ ทิ้งความ ทิ้งอดีตที่ไม่ดีไว้เบื้องหลังนะคะ เราเริ่มต้นใหม่กับวันใหม่ๆได้แล้วนะคะ บางครั้ง บางท่านยังมีเรื่องราวที่เจ็บปวดหัวใจ ยังคงนอนฝันร้าย ยัง ยังลืมเรื่องเก่าๆไม่ได้ ทำให้ตัวเองไม่สามารถก้าวไปไหนได้ เพราะฉะนั้น เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้แล้วนะคะ เดินออกไปหาเส้นทางใหม่ๆก็ได้นะคะ เดินออกไปหาเส้นทางใหม่ๆได้แล้วนะนะสิ่ง โลกโลกใบใหม่กำลังรอคุณอยู่นะคะ ต่อไปจะเปิดไพ่ให้สำหรับคนโสดนะคะ โลกใบใหม่ก็คือ The World เนี่ยนะคะ มีโอกาสคนที่จบกับคนเก่าๆที่ไม่ใช่ไปแล้วก็ มีโอกาสได้พบเจอกับคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กัน คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่มิตรภาพใหม่ๆ ไม่โสดแล้วแหละ มีคนมาขายขนมจีบเราเนี่ย เนี่ย Ace of Pentacles ได้คทาของเทพไปเลยนะ จะมีใครสักคนหนึ่งส่งข้อความมาหาคุณ ก็ คนเก่าๆ อยากให้เขากลับมาหรือเปล่า unblock เขาหรือยังนะคะ บล็อกใครอยู่หรือเปล่า เขาไม่สามารถติดต่อคุณได้ ถ้าคุณอยากให้เขากลับมา ไพ่ซ้ำนะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้น กับคนใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ ถ้าคุณยังรักคนเก่าๆอยู่ ก็ลองมาเล่าให้ดูว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง แต่รู้แค่ว่า เดือนพฤษภาคมนี้ ชาวราศีตุลมีคนโสดมีข่าวดีแล้วนะ สี่ดาบบางท่านเนี่ย ยังมีเรื่องราวเก่าๆ ที่ยังคงวนเวียนหัวใจ แล้วมันมีเรื่องราวของการพักกายพักใจนะ บางท่านเนี่ย ยังมียังยังยังไม่อยากออกจากเซฟโซนนะคะ คนดีๆรอคุณอยู่นะ King of Pentacles คนที่คอยสนับสนุน คนที่คอยจะ รออุปถัมภ์ค้ำชูคุณอยู่ ผู้ใหญ่ใจดี เนี่ยไพ่มาย้ำเตือนว่า The Hermit นะ คนเก่าๆ ถ่านไฟเก่า อาจจะครุกรุ่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณอยากให้เขา ถ้าคุณอยากคุยกับเขา คุณก็ ก็ลองถามเพื่อนๆดู เพราะว่าบาง บาง บาง บางท่านก็ไม่อยากที่จะคุยกับคนเก่าๆแล้วนะคะ The Hermit เนาะ อีกความหมายหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะเหงาหน่อยนะ Energy ถ้าหมายถึงตัวคุณเองก็ เหงาหน่อยนะช่วงนี้ สำหรับคนที่โสดสนิทเลยนะ เอา energy ดีๆไปบ้าง สี่ไม้นะคะ มีความสุขอยู่กับตัวเองได้สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิด ให้ใครเข้ามานะคะ แต่ลองเปิดดูนะ เนี่ย The World ไพ่ซ้ำ มีโอกาสพบเจอกับโลกใบใหม่ คนใหม่ๆ นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นคู่แท้ของคุณได้ในอนาคตเลย ข่าวดีนะ คุณจะได้รับข่าวดี ดีมากๆด้วย นะคะ คนโสดไม่โสดแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนโสด มีคนมาขายขนมจีบแล้ว ถามตัวเองดูว่าพร้อมหรือยังนะคะ ก็จะประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะคะ สิ่งใดฟังแล้วดีเก็บเอาไว้ สิ่งใดฟังแล้วไม่ดีปล่อยผ่านไป สุดท้ายเราคือผู้เลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ไว้พบเจอกันคลิปหน้าขอให้ชาวราศีตุลโชคดี สวัสดีค่ะ